ครับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับนะครับที่จะทำแรมเซิร์ฟสเก็ตนะครับแต่วันนี้ผมมาเปลี่ยนประตูกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมทำยังไงบ้างนะครับเปลี่ยนประตูนะครับ จะสร้างสนามเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงน่าจะได้ขึ้นสนามกันนะครับ เนี่ยครับสนามอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวไปดู วิธีการที่ผมทำประตูก่อนดีกว่านะครับ
ครับอันนี้เดี๋ยวทำประตูใหม่นะครับเพราะว่าประตูนี้มันหนักนะครับก็เปลี่ยนล้อไปแล้วนะครับ แต่ว่าล้อมันก็ยังทำให้ประตูมันมันเคลื่อนยากอยู่ดีนะครับนี่ล้อไม่ดีนะครับประตูมันหนักมากเลยนะครับนี่ครับเหล็กทั้งดุ้นเลยนะครับ นี่เปลี่ยนตอนนี้กำลัง เชื่อม กำลังเชื่อมอยู่นะครับนี่เชื่อมกรอบเข้าใหม่เหล็กให้มันเบาขึ้นอีกหน่อยนะครับ ก็ตัดเองเชื่อมกันเองครับนี่ ครับที่จะทำนะครับประตูนะครับอันนี้ผมก็ตัด เหล็กนะครับมัน หนึ่งจุดห้าคูณสาม นิ้วนะครับก็ใช้เป็นแนวตั้งนะครับเนี่ยนะครับเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวจะมีตั้งตรงกลางนะครับนี่กรอบสี่เหลี่ยม เหล็กมันพอดีอันนี้มันสูงแค่เมตรห้าสิบมันก็ตัดเส้นหนึ่งมันยาวหกเมตรก็ตัดได้สี่อันพอดีนะครับเดี๋ยวมีด้านกลางสองอันนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับเป็นเส้นตรงนะครับ หมดเลยนะครับ
เอารอบกลับไปเดี๋ยวพอเอาหมดปั๊บจับพลิก
ครับอันนี้ก็ทำประตูใหม่นะครับที่บอกข้างหน้านะครับ เชื่อมโครงประตูนะครับก็เชื่อมธรรมดาครับสี่เหลี่ยม เหล็กมันหนึ่งนิ้วครึ่งคูณสามนิ้วนะครับ ทำเป็นแนวตั้งแล้วก็มีดั้งกลางสองอันครับ แล้วก็ตัวเหล็กก็ วัดระยะห่างนะครับก็ตรงๆ เอาเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับมาซอยแล้วผมก็เอากล่องเนี่ย ทำเงี้ยกล่องทาบหัวท้ายนะครับ หัวท้ายแล้วก็เชื่อมวิ่งเป็นแนวไปเรื่อยๆนะครับ เชื่อมก็ใช้เชื่อมไฟฟ้าธรรมดานะครับง่ายๆแค่นี้ก็เชื่อมเสร็จก็ทาสีอันนี้เป็นสีกันสนิมนะครับ สีจริงใส่ไม่ได้ทาทาเพราะสีกันสนิมมันสีดำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ติดล้อนะครับเห็นล้อไหมครับ เนี่ยก็เชื่อมติดล้อละสีบุมเดี๋ยวรอ ตัวนู้นมันก็ รู้ว่ามันก็ไม่ได้ถอดง่ายนะครับคงไม่ได้ถอดออกมานะครับเดี๋ยวตัดทิ้งเลยนะครับ ใช้ไม่มีไฟตัดนะครับใช้เครื่องเชื่อมนะครับเดี๋ยวเป่าเป่าทิ้งเลย เป่าเป็นเป่าเป็นช่อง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  แล้วก็เดี๋ยว รอไปขายแล้วก็เดี๋ยวตัวใหม่ขึ้นมาลงนะครับวันนี้ก็คงจะทำให้มันเสร็จเลยนะครับ ทำมาสองสามวันแล้วไอ้ตัวรั้ว อ่าเดี๋ยว ขึ้นตั้งเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับ รั้วใหม่ เราเสียบครั้งแรกเดี๋ยวเชื่อมด้านบนล็อกก่อน นี่รั้วเก่าครับก็ใช้ไฟตัดไม่ไม่ไฟตัดใช้ไอ้นี่เลยเป่าเครื่องเชื่อมนั่นแหละ เอาเครื่องเชื่อมเป่า ขาดงี้เลย เป่าร้อนก็ขาดแล้วหนักมากตัวนี้เดี๋ยวไปขาย ก็ทำตัว U นะครับมาเชื่อม นี่นะครับจะได้อยู่ในร่องของ ตัวที่เป็นรางนะครับนี่นะนี่มีตัวนี้ ทำตัว U มาเชื่อม นี่ผมทำตัว U แล้วก็เชื่อมกับเหล็กกล่องนะครับ ก็เชื่อมนี่ พอเราทำประตูใหม่นะครับเราทำประตูใหม่ปุ๊บพอเลื่อนเข้ามาปุ๊บมัน ไม่ชนพอดีก็เลยเชื่อมตรงนี้ เห็นไหมเฉียงๆวิ่งให้มัน ถ้าวิ่งมาปุ๊บมันชนปุ๊บให้มันซึบเข้าไป จะได้อยู่ระยะพอดี ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่รั้ว เบาขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็ เข็นง่าย ก็ทำมือจับ เอียงๆนิดนึง ดูเมดีไซน์หน่อยเดี๋ยวทาสีมันเด่นๆ